สวัสดีครับ ผมปอกฤษณะ ไวยฉายนะครับ ก็ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ จะมาเล่าสู่กันฟังให้กับทุกคนนะครับ ก็ ก่อนที่ผมจะเข้าสู่การทำธุรกิจ ก่อนที่จะเข้าสู่แวดวงของธุรกิจนะครับ ตัวผมเองก็เป็นแค่เพียงพนักงานร้านกาแฟ ก็ชงกาแฟมาทั้งหมด 8 ปีนะครับ แล้วก็เป็นเด็กวัยรุ่นอยุธยาคนหนึ่งครับผมที่ มีความฝันมีเป้าหมายว่าเราอยากจะอยู่บ้านหลังดีๆ เราอยากจะขับรถดีๆ เราอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ แต่ทีนี้เราก็เลยมานั่งคิดว่าเราเนี่ยขายกาแฟมาแล้ว 8 ปีทำไมเรายังไม่รวยขึ้นสักที แล้วผมได้ยินคำคำหนึ่งที่เขาชอบพูดกันบ่อยมากเลยก็คือคำว่าขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย ขยันถูกที่ปีเดียวก็รวยได้ วันนั้นที่ผมได้ยินคำนี้นะครับ ทุกคนผมถามกับตัวเองเลยครับว่าวันนี้เราขยันถูกที่หรือยัง ประเด็นก็คือว่าถ้าวันนี้เราขยันถูกที่ดีไป แต่ถ้าเราขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย โอ้โห ผมนี่ซวยเลยนะครับ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเราขยันผิดที่ไหมคำตอบที่ได้วันนั้นก็คือวันนั้นผมขยันผิดที่ครับ เพราะขยันมาแล้ว 8 ปี มันไม่ได้ทำให้ผมรวยเลย ในอาชีพของการทำธุรกิจในร้านกาแฟเนี่ย ตอนที่ผมเป็นพนักงาน มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ มันดีนะครับ แต่มันเป็นอาชีพที่เราไม่สามารถรวยได้เลย ผมก็เลยมานั่งคิดว่าผมจะทำยังไงดีครับ ที่จะทำให้ผมเนี่ย ร่ำรวยและก็ประสบความสำเร็จ ผมใช้วิธีคิดข้อหนึ่งครับ ว่ารุ่นพี่คือหมอดูที่แม่นที่สุด นั่นหมายความว่า วันนี้ถ้าเราอยากรู้อนาคตตัวเองนะครับ ให้เราดูรุ่นพี่ที่ทำงานมาก่อนหน้าเราในอาชีพนั้นในสายงานนั้น ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ผมชงกาแฟมาแล้ว 8 ปี ผมได้เงินเดือนเดือนละ10,000กว่าบาท มีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งชงกาแฟมาทั้งหมด 15 ปี เขาได้เงินเดือนเดือนละ 20,000 กว่าบาท นั่นหมายความว่าถ้าผมชงกาแฟครบ 10 กว่าปีแบบพี่เขา ผมก็จะได้เงินเดือนแค่ 20,000 กว่าบาท นั่นหมายความว่าผมรับไม่ได้เลยครับกับเงินเดือนแค่ 20,000 กว่าบาทที่ผมจะได้ในอนาคต ผมอยากมีรายได้เดือนละเป็นแสน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า วันนี้ถ้าผมเห็นแก่ตัวสักนิดหนึ่งนะครับ ผมคงไม่ได้เข้ามาทำธุรกิจ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าวันนี้ผมมีรายได้เดือนละ 20,000 กว่าบาท ผมสามารถเอาตัวเองรอดได้ แต่พ่อไม่ได้รอดแม่ไม่ได้รอด ครอบครัวผมไม่ได้รอด ญาติพี่น้องไม่ได้รอดด้วย แต่ผมกำลังมานั่งคิดต่อว่า ถ้าผมหาเงินได้เดือนละเป็นแสนต่อเดือน น่าจะมีหลายคนที่รอดด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเอง พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา และครอบครัวของผมก็คงรอดด้วยกัน ผมก็เลยคิดเลยว่าหลังจากนี้จะทำอะไรดีที่จะมีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน ใช้วิธีคิดวิธีเดิมเลยครับ คือวิธีคิดว่ารุ่นพี่คือหมอดูที่แม่นที่สุด ถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่ไปทำอาชีพไหนสักหนึ่งอาชีพ แล้วเขาสามารถรวยได้ โดยผมเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้แบบเขา ผมก็เลยมานั่งคิดเลยครับว่าผมก็น่าจะรวยได้แบบเขาเช่นกันนะครับ แล้วผมก็ได้มาเจอธุรกิจ TheGems นะครับ ผมได้มาเจอธุรกิจ TheGems เมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้ว ต้องบอกตรงๆนะครับว่าวันแรกที่ผมเจอธุรกิจ TheGems เนี่ย แน่นอนเลยครับ ความรู้สึกของผมเนี่ยผมมองว่ามันคือธุรกิจผมมองว่ามันคือธุรกิจแชร์ลูกโซ่ ผมมองว่ามันคือธุรกิจ money game ผมมองว่าธุรกิจเนี้ยไม่มีใครสามารถสำเร็จและร่ำรวยได้จริงหรอก ผมมองว่าธุรกิจแบบนี้มันเป็นธุรกิจที่หลอกกันไปหลอกกันมา เพราะว่าสิ่งที่เราเคยเห็นเราเห็นแบบนั้นมาตลอดระยะเวลาที่เราแบบพอจะเริ่มเติบโตมาเราเห็นแบบนั้นมาตลอดว่ามันจะรวยได้จริงเหรอ แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีประสบการณ์ คุณพ่อคุณแม่ผมมีอาชีพทำนา ผมเรียนหนังสือไม่จบ ผมเรียนจบแค่ม.6 แล้วพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ไม่มี connection ไม่มีความรู้อะไรเลย เราก็เลยมานั่งคิดว่าแล้วหน้าอย่างเราจะสำเร็จได้เหรอ กับธุรกิจแบบนี้ แต่ วันที่ผมเดินเปิดใจนะครับ วันที่ผมเปิดใจเข้าไปดูธุรกิจ TheGems สิ่งที่ผมพบในธุรกิจ TheGems ก็คือว่าธุรกิจ TheGems มีระบบ เป็นระบบที่สามารถทำให้เด็กคนนี้นะครับทำให้เด็กบ้านนอกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยครับสามารถประสบความสำเร็จได้เป็นระบบง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถสำเร็จได้จริงๆ วันนั้นที่ผมเข้าไปดูธุรกิจ TheGems ผมกลับพบว่าผมเจอหลายอาชีพมาก ผมเจอครู เจอพยาบาล เจอทหาร เจอตำรวจ เจอด็อกเตอร์ เจอเจ้าของธุรกิจ เจอเจ้าของกิจการ เจอแม่บ้าน เจอคนกวาดถนน เจอคนที่ทำงานหลากหลายอาชีพ เจอคนที่เรียนหนังสือไม่จบ แต่เขามีรายได้หลักแสน200,000บางคนได้300,000 บาทต่อเดือน ผมก็เลยมานั่งคิดเลยครับว่าเฮ้ยถ้าคนแบบนี้ทำได้ คนอย่างเราก็ทำได้เช่นกัน ผมก็เลยเปิดใจตัวเองเข้ามาสู่ธุรกิจ TheGems เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว หลังจากที่ผมเข้ามาสู่ธุรกิจ TheGems ผมก็ เรียนรู้นะครับ ตั้งใจทำธุรกิจแบบมีวินัยทำธุรกิจแบบตั้งใจ แล้วก็เชื่อมั่นในระบบ 100% ทำงานตามระบบ 100% จน ผมอยู่ในธุรกิจ TheGems มาร่วม เกือบ 5 ปีแล้วนะครับ ผมก็ทำกำไรจากธุรกิจนี้มาร่วม 28 ล้านบาทจาก เป็นกำไรล้วนๆนะครับจากธุรกิจนี้ก็ความสวยงามของธุรกิจนี้มันก็เลยทำให้ผมมีโอกาสได้ปลูกบ้านให้คุณพ่อคุณแม่นะครับได้ซื้อรถในฝันได้มีเวลาไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้มีเวลาออกกำลังกายได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวได้ fulfill ความฝันตัวเองจนเกือบครบนะครับผมใช้คำว่าเกือบครบ 100% นะครับก็ได้ fulfill ความฝันของตัวเองได้แบบจากธุรกิจนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่สวยงามมากในธุรกิจนี้ก็คือว่าผมได้ยินเศรษฐีหลายท่านชอบพูดว่าไม่มีงานไหนดีเท่ากับงานที่มีคนมาทำงานแทนเราเยอะๆเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยู่ในอาชีพนี้มา 4-5 ปีตอนนี้มีองค์กรที่อยู่ใต้องค์กรแล้วก็ action แล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องทำแบบมีเป้าหมายมีร่วมกว่าพันรหัสสมาชิกที่ action และทำงานแทนผมอยู่นั่นหมายความว่าเริ่มต้นบ้าๆจากตัวผมคนเดียวเมื่อ5ปีที่แล้วแต่ตอนนี้ผมมีองค์กรมีทีมงานร่วมพันรหัสสมาชิกที่เขา action ที่เขาทำงานอยู่นั่นหมายความว่าถ้าเปรียบเทียบกับผมคือเจ้าของโรงงานขนาดใหญ่ผมมีลูกจ้าง500ถึง 1,000 คนถ้าเปรียบเทียบกับผมคือเจ้าของหอพักเทียบเท่ากับผมมีห้องให้เช่า500ถึง600ห้องกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ในธุรกิจนี้นี่คือความสวยงามของธุรกิจแล้ววันนี้ผมสำเร็จคนเดียวมันคงไม่ได้สวยงามอะไรตอนนี้ผมมีรหัสใต้องค์กรที่มีรายได้นะครับมีผู้นำใต้องค์กรที่มีรายได้หลัก 300,000 บาทต่อเดือนอยู่10รหัสสมาชิก10คนที่มีรายได้หลัก 300,000 บาทต่อเดือนอย่างต่อเนื่องนั่นหมายถึง10ครอบครัวมี 200,000 บาทต่อเดือนอีก50กว่ารหัสสมาชิกนั่นหมายถึงว่า50กว่าครอบครัวมนุษย์เงินแสนที่อยู่ใต้องค์กรมีไม่ต่ำกว่า200รหัสสมาชิกนั่นหมายถึง200กว่าครอบครัวมีคนที่มีรายได้หลัก 30,000 50,000 40,000 70,000 80,000 ต่อเดือนอันนี้คือนับไม่ถ้วนนั่นหมายความว่าความสวยงามของธุรกิจตัวนี้ถ้าผมสำเร็จคนเดียวธุรกิจนี้คงไม่น่าทำแต่ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาอยู่ในองค์กรของผมป.กฤษณะ ไวยฉายใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาอยู่ในองค์กรของผมเข้ามาอยู่ในธุรกิจเดียวกับผมเข้ามาใช้ระบบเดียวกับผมผมมั่นใจว่าคุณประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจตัวนี้อย่างแน่นอนครับ